สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพี่ชายแตงโมเคลื่อนไหวจับพิรุธหลังไฮโซปอกับเบิร์ดบวชต้องบอกว่าเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลเมื่อหลวงพี่อุเทนและหลวงพี่แซมวัดท่าไม้ได้เปิดใจในรายการโหนกระแสปมบวชให้ปอเบิร์ดโดยเปิดเผยว่าเพราะอย่างน้อยใช้ศาสนาดึงได้ถ้าไม่ให้บวชมีสิทธิ์หนีคดีไปต่างประเทศแน่และในวันที่ 16 มีนาคม 2565 เฟซบุ๊กสรยุทธ สุทัศนะจินดากรรมกรข่าวรายงานว่าไฮโซปอนายตานุพัฒน์เลิศทวีวิทย์และโรเบิร์ตนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์2ใน 5 คนที่อยู่บนเรือแตงโมนิดาตกเรือมีการบวชพราหมณ์ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเป็นสถานปฏิบัติธรรมสาขาวัดท่าไม้โดยทั้งสองคนมีการปลงผมเข้าพิธีบวชพราหมณ์ตั้งแต่ 8 โมงเช้าที่ผ่านมาและคนที่บวชให้คือหลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้และล่าสุดพี่ชายแตงโมเคลื่อนไหวจับพิรุธได้หลังไฮโซปอเบิร์ดบวชพราหมณ์ให้แตงโมนิดาโดยงานนี้พี่ชายแตงโมก็ได้แชร์บทความของเพจกฎหมายชนบทว่าเคยสังเกตไหมครับตั้งแต่เกิดข่าวดังจนต้องออกบวชไม่เคยมีข่าวของทนายความฝ่ายผู้ต้องหาเลยแม้แต่สักครั้งเดียวช่างเงียบดีแท้หรือจะรอให้ฝ่อไปเองครับสุดยอดกุนซือท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ